大家好欢迎来到 ANNE'S Channel วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงวิธีการพูดขอโทษในภาษาจีนค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่า对不起คำนี้นะคะจะเป็นคำที่ใช้กันโดยทั่วไปเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนึกไม่ออกเราก็ใช้คำนี้ได้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนถ้าเปรียบเป็นภาษาอังกฤษก็คือ I'm sorry นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นว่าเราเนี่ยขอโทษเขาจริงๆนะคะ เราเนี่ยก็จะเติมคำว่า真นำหน้าคำว่า对不起ค่ะ ก็จะเป็น真对不起真对不起ก็คือแบบ really sorry นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า不好意思啊不好意思啊คำนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนการขอโทษเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับคำขอโทษที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเปรียบได้เหมือนประมาณคำว่า my bad อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เหมือนกับคำว่า对不起นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นว่าเราเนี่ยขอโทษจริงๆ เราก็เติมคำว่า真ไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น真不好意思啊真不好意思啊ซึ่งคำนี้นะคะ真不好意思หรือว่าประโยคนี้นะคะ เราเนี่ยยังสามารถใช้ได้ในเวลาที่เราเนี่ยจะเหมือนกับว่าเฮ้ยขอโทษนะ ประมาณว่าขอทางหน่อย หรือว่าเฮ้ยขอโทษนะ หรือจะถามอะไรคนนะคะ เราอาจจะใช้คำนี้ได้ก็เปรียบในภาษาอังกฤษว่าเป็นคำว่า excuse me นั่นเองค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะคำว่า对不起กับ不好意思คนจีนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้คำว่า不好意思มากกว่าในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนคำต่อไปนะคะก็จะเป็นการพูดขอโทษเหมือนประมาณว่าเราเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นความผิดของเรานั่นเองค่ะคำแรกนะคะเราก็อาจจะพูดว่า是我的错是我的错ก็คือเฮ้ยเป็นความผิดของฉันเอง แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของฉันนะคะ เราก็อาจจะพูดว่า都是我的错都是我的错ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของฉันเองนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะก็จะเป็นการพูดขอโทษที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยยอมรับผิดเหมือนกันนะคะ ก็คือ是我不对是我不对ก็คือถ้าเป็นในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะพูดว่า it's my bad ก็คือแบบเฮ้ยมันเป็นความผิดของฉันนั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะก็คือ你别生气啊你别生气啊ก็ประมาณว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งโกรธก่อนอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะคำว่า生气ตัวนี้นะคะจะแปลว่าโกรธนั่นเองค่ะคำนี้นะคะเราเนี่ยอาจจะได้ยินบ่อยในซีรีส์จีนนะคะ你别生气啊你别生气啊ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนอีกสองคำสุดท้ายนะคะที่แอนจะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นการพูดขอโทษแบบค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะคะคำแรกเนี่ยก็คือคำว่า抱歉抱歉คำนี้นะคะก็จะแปลว่าขอโทษนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบเป็นทางการมากกว่าคำว่า对不起นั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นนะคะ เราก็เติมคำว่า真ไว้ข้างหน้านั่นเองค่ะ真抱歉真抱歉นั่นเองค่ะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะบอกขอโทษแบบเป็นทางการนะคะ เราอาจจะพูดว่า我跟你赔礼道歉我跟你赔礼道歉คำว่า赔礼และ道歉ก็จะแปลเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนในภาษาอังกฤษก็คือ apologize นั่นเองค่ะสำหรับบางคนนะคะ เขาอาจจะใช้ประโยคนี้ในการขอโทษแบบที่เป็นประมาณว่าเออฉันต้องขอโทษแต่จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากขอโทษหรอกแต่มันจำเป็นอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราจะพูดสั้นๆนะคะ แทนที่เราจะพูดว่า我跟你赔礼道歉เราก็อาจจะพูดว่า我跟你道歉我跟你道歉นั่นเองค่ะ นี่ก็คือวิธีการพูดขอโทษในแบบต่างๆ ในภาษาจีนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ใน ANNE'S CHANNEL Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ และถ้าใครนะคะมีคำถามเกี่ยวกับภาษาจีนเนี่ยก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เสียชื่อเจียน bye.
Wanna be,
Wanna be.